รัก หัวใจสั่นหัวใจสั่นมันกระดึบกระดึบกระดึบ spinnerbait ฟินครับหยกหยกก็แดก
เร็วๆ ครับครับเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
จะเอาหมดวันนี้ ขึ้นไปจัดการเมื่อกี้นี่
ตัวใหญ่นะไอสัตว์ฟองใหญ่มากเลย
ยกเลย
แม่มัน
พอมา
กัดแย้วเอกตีทำไม ไม่ได้กูว่า ตามสภาพไอ้เหี้ย
นี่หมดแล้วพี่
ตีซ้ำอีกซ้ำไปที่เดิม อุ้ย ดูแล้วอีก
วัดอีกซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีก
อีกวัดอีก
ซ้ำอีก
พอแล้วแล้ว เปิดเบรกเอกเปิดเบรก
เบรกเปิดเบรกออน
เปิดเบรกอ่อนๆไปปิดทำไม
เปิดเบรกเปิดเบรก
ดึงเข้ามางัดเข้ามา
จู
ใจเย็นใจเย็นนี่ใจเย็นใจเย็น ไปกลางเรือ
หาได้ดิ
พี่บอย
เงียบไหมตัว
ปล่อย
เยอะแก
พี่ปุ้ย
พี่บอย โอ้สัตว์
โอเค
โอ้ยเฮีย บาดเบ็ดเอ้ยอะไรวะ
เป็นแล้วเบร
spinnerbait ฟินครับ หยกหยกก็แดก
โคตรอ้วนนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับเพราะเบ็ดมันคมเกิน
โอเคดู
บอกพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยไง โชคดีครับ โทษนะ ใจเย็นดิ
เอา gripper ไปด้วยมั้ง
ไป
พี่ปุ้ยอีกที
พี่ปุ้ย
มา
เชื่อไปแล้ว อยู่บ้าง กัดแย้วเจ็ดเค เรียบร้อยครับเรียบร้อยนะโต๊ดครับนะโต๊ด
เคโต๊ะได้ปลาครับ
เจ็ดเคระวังคันดีหน้ากู โอ้ยไฟอืดเลย ไฟอืดเลยท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวลงเฮ้ยเอาไปสิ ดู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 ลง ดูลง
ตัวเท่านี้เบีย
เฮ้ยดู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 โอ้โหเย็ดขี้
มันต้องตัวเท่านี้
ดู
มันต้องตัวเท่านี้ไอ้เบีย
เย็ดขี้
110
โอ้ยไหนดูได้เลย เย็ดขี้ดูโอ้โห ธรรมดาที่ไหนเนี่ยดูดิ โอ้ย
spinnerbait ฟินครับท่านผู้ชม
แค่ดูเต็มปากดูเต็มปากเต็มคอ
มาบ้างดิ
เห็บไอ้เหี้ยเห็บ
อดอยากมานานไม่เคยได้ตีเองอดอยากมานานหลายปี
โอ้ยท่านผู้ชม
โอ้โห
สวยมากครับเจ้าตัวนี้
โอ้โห
มันกัดเบาไว้ตัวเนี้ย
แต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่ เบ้าตาครับท่านผู้ชม
เต็มปากเต็มคำ
ไหนขอเบิร์นทีไม่ได้เหรอ
เต็มปากเต็มคำ
spinnerbait ฟินนะ
เย็นนี้แก้ผ้าโดดน้ำกูเนี่ย
เอ้ยไม่เอา ปลด
โอ้โหแน่นอนทีเดียวนะครับ แฝงก็แดกนะครับ
ดูนะมันตัวเบ็ด
เป็นเบอร์
เข้าเบ้าตา ถ่ายวนไปไอ้เหี้ย เอาปล่อยเลย
อันนี้ดีกว่า
นี่กูปล่อยด้วย
อีกแล้วอีกแล้วท่านผู้ชม
กินแล้วเบ็ดจริง
โอ้โห
เอาดิ
ท่านผู้ชมนี่ ดู ตัวเล็กก็หน่อยอ่ะ ตัวเล็กไม่อยากตก
กินไข่
ไม่อยากตกนี้สะบัดให้หลุดหลุดไม่อยากกระหลุด
กินไข่ลวกกัน
โอ้
นี่นะครับท่านผู้ชม แหม องศาเบ็ดนี่มันเข้าเบ้าตาอย่างเดียวเลยอะ
โอ้โห
มิด
spinnerbait ฟินนะ
พี่ปุ้ยพูด
พี่ปุ้ย แขนยอกนอนอยู่บ้านก่อนนะพี่ ของฝากพี่นอนดูก่อนนะ
นี่ไปหน่อยเดี๋ยวนี้แก้ผ้าโดดน้ำให้ดู
spinnerbait ฟินนะ
5 แล้วก็จุดของ
โรถเมยลาบ
นะเดี๋ยวเรามากินข้าวเย็นกันนะครับท่านผู้ชม
2 ทุ่มแล้ว
2 ทุ่มข้าวมืดข้าวมืดนะ กับข้าววันนี้ก็จะมี อะไร
โคตรผัดอะไรวะ
โคตรเยอะครับท่านผู้ชม
โคตรมีโคราช
ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่โคราชนะครับ มาอยู่ที่โคราชนะมาตีลูกคอกกันนะ วันนี้ ได้ปลากันทุกคนนะ
ได้ทุกคนครับ
ให้ทนหน้า
ปลากัดดีมากนะ ก็ น้ำขึ้นนะครับลูกคอกก็ออก นะฮะเราก็มาตีนะครับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นพวก spinnerbait นะครับ
อย่างเดียวเลยครับล้วน
อย่างเดียว ล้วนๆกิน spinnerbait อย่างเดียวเพราะว่าสภาพหมายที่นี่ก็พอน้ำขึ้น มันจะท่วมป่านะ
ๆลก
ค่อนข้างที่จะรกมาก
เดี๋ยวถ่ายดู
เราก็เลยต้องใช้แต่ spinnerbait เพราะว่า เหยื่อดำน้ำ ติดหญ้าแน่นอนนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ได้ตัวน้อยด้วย ใช้ spinnerbait อย่างเดียวนะกัดโคตรดี
ขอบคุณมากสุด
ไม่ต้องซื้อของฟินก็ได้ครับที่ห้ออื่นใช้ได้
เฮ้ยจะดีเหรอ
ดีไม่เป็นไรไม่เน้นขายครับ
ไม่ได้ขายเอ็นเอ็นเทน
อืม
เหรอ
ของใครก็ได้
เพราะว่าเอาฮาไม่เอาตังค์
นะฮะ แบบ ที่ใช้ก็ หมุนหมุนหยกหยกเอานะถ้ามันเข้าป่าก็หยกหยกเอา เป็นดีมากต้มยำไก่บ้าน
โคตรอร่อย
คืนนี้ก็นอนแพนะครับหลังเบลเลอร์เลยคิดถึงพี่ปุ้ยเลย
นอนแพ้
นอนสามคน
คิดถึงพี่ปุ้ยอีกแล้วนะฮะ
คิดถึงพี่ปุ้ยนะครับ
คือจะบอกกับน้องๆว่า พี่ปุ้ยเนี่ยกล้ามเนื้อฉีก
หัวไล่
หัวไหล่กล้ามเนื้อฉีกนะ
เล่นท่ายากมา
เล่นท่ายากก็คงจะไม่ได้ถ่ายคลิปกับเราอีกประมาณหลายปีนะครับอาจจะเป็นอัมพาตด้วย
เฮ้ยเกินไป
แล้ว
เฮีย
นะฮะรอบที่แล้วแหกโค้งรอดตายไปทีแล้วเดี๋ยวนี้โดนกล้ามเนื้อฉีกเข้าไป
ถ้ายังอยู่กบฟินต่อไปคงไม่แคล้วครับ
ไม่ได้ยังไงต้องอยู่ต่อไปยังไงต้องอยู่ต่อไป
มีแต่เรื่อง นะฮะฝากความคิดถึงถึงพี่ปุ้ยด้วยนะครับ
ก็อร่อยเว้ยคิดถึงหลายเลย
พี่แพโคตรใหญ่นอนกัน3 คน
นอน3 คน มีไพ่อยู่สำรับหนึ่งเดี๋ยวผมเล่าเรื่องไพ่ฟัง
โอ้โหเรื่องจริงดีไม่เล่นกันมา
ไอเบียร์ชวนตีดัมมี่ แม่งมี6 ดอกจิกอยู่20 กว่าใบเหี้ยอะไรไพ่เหี้ยอะไรไม่รู้ <laughs> ดีไหมเลย สนุกมากครับวันนี้ คือ ตอนแรก เราจะไป เราไปชัยภูมิกันมา
เออครับผม
นะฮะ แล้วไม่ดีนะครับเราก็เลยย้อนกลับมาที่นี่ นะครับพอดีพรรคพวกส่งข่าวมานะฮะเราก็เลยย้อนกลับมาได้ดีมากเลยนะครับวันนี้ถือว่า ประสบความสำเร็จมาก
ปลารวมทั้งหมด
5 ตัว
ห้าตัว
หลุด
หลุดไป 2-3 ตัวนะ
นะ
ได้
นะ ก็จับจังหวะดีๆนะครับสำหรับใครที่ชอบตีลูกคอกนะ ไปให้ทันนะครับเหยื่อ มีให้พร้อมนะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าลูกคอกมันจะอยู่ในป่าหรือว่าจะอยู่กลางน้ำ
ของต้องพร้อมอะ
ของพร้อมคันมงคันเบ็ดต้องพร้อมนะครับ
ตังค์ต้องพร้อมด้วยครับ
ที่สำคัญต้องมีตังค์เลย
สำคัญมาก สำคัญมาก
ไม่มีตังค์ตกไม่ได้แน่ปลาเกิน
แต่ข้องใจผัดหมี่นั่นนี่
ผัดหมี่ทำไหม
ไม่ใช่ไม่นี่ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ผัดหมี่
ผัดซีอิ๊ว
ผมว่าเนี่ยไอ้ผัดซีอิ๊ว
เขาทำให้ฟรีนะ
เดี๋ยวเทสก่อน
มึงเข้าใจผิดไปเองว่าเป็นผัดหมี่มันเป็นผัดซีอิ๊ว
อือหือ
เขามีเครื่องปรุงแจ่วไว้นะ
มันมีรสชาติอย่าง
นี่ ผมไป รับมานะครับจาก ญี่ปุ่น
ใช่เขาคืออะไร
ตาเทพ
อ๋อตาเทพ
นี่ค่าตัววันละ 3,000
มีหน้าที่ดูข้องเดี๋ยว
ดูข้องเนี่ยครับ
มีหน้าที่ดูห้องเดียว
ตาบอด
ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ อยากจะหาลูกคอกแบบสบายๆก็ให้น้องเข้าไปได้ ระวังมันแย่งตีอย่างเดียว
แม่งย่างตีหมด
อย่างนี้สำหรับ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะครับสำหรับคืนนี้วันนี้เมื่อวานนี้ ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เราจะได้ปลากันอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามนะครับ ก็ทริปนี้เป็นทริปชะโดนะครับก็ฝากไว้เรื่องหนึ่งสำหรับ ปลาชะโดนะครับก็ใครจะตกเอากลับบ้านหรือว่าจะปล่อยอะไรก็แล้วแต่ตาม
สุดแท้สุดแท้แต่วาสนา
กำลัง ศรัทธาของคุณเลยนะครับผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งนั้น บางที ที่พวกผมปล่อยนะฮะก็
สร้างภาพ
ไม่ใช่อะไรไม่ ที่บ้านไม่มีใครทำกินจริงๆถ้าเกิดแม่ผมอยากกินผมก็เอากลับไปให้แม่กินนะ ถ้าเกิดแม่อยากกินปลาชะโดแล้วก็ไม่เอากลับไปนี่ก็คงจะออกแนวนี้แล้วคุณก็คงจะไม่ดีนะ
โดนนะโดนนะ
ก็อย่ามาว่าเลยเนาะแล้วแต่ใครอยากจะทำ
ทางใครทางมันง่าย
บางทีผมลงคลิปไปก็ มาด่าผมว่าปล่อยปลาทำไม ก็ผมไม่รู้จะเอากลับไปทำแดกอะไร ผมปลากลับไปตัว5 โลแม่ด่าทิพหายเลยแม่บอกเอากลับมาทำไมไม่มีใครทำ ก็ไม่รู้นะ
อันนี้เนื้อแดดไม่หมดเลย
มันก็ต่างกรรมต่างวาระต่างคนต่างจิตใจเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอากลับตัวหนึ่งบอกไว้เลยเพราะว่า ไอเบียร์จะเอาไปฝาก
คนทางบ้าน
เมียน้อยชาวพม่า
คนทางบ้าน
เลยเอากลับไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ ใครอยากกินก็กิน
ใครใครตกตกใครใครปล่อยปล่อย
แค่นี้
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่พอใจก็ตัวเดี๋ยวถ่ายคลิป
ไม่มีอะไร
โอ้โหเฮียกูจะถ่ายโออยู่เลย
ก็ถ่ายที่
ถ่ายไม่ทันเอ้า
หลุด
เฮีย
อ้าวไอ้สัตว์
แดกไอ้อย่างนี้ไม่แดก
ใหญ่ไหม
ไม่แดก โอ้หลุดไอ้เหี้ย
โอ้โห
ฝ่ายเยอะ เท่
ไอ้กัดอีกกัดอีกไอ้เบียร์ดีดีกัดอีก
โหเซ็งว่ะไอ้สัตว์
พี่ก็คือ
เนี่ย
เรียกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเมียมีปัญหาครอบครัว ไม่มีเลยอะ เคลียร์จบเลยอะ ใครโทรมา
ตาย มึงไม่รับไอ้เหี้ยเดี๋ยวคุยปัญหาครอบครัวมึงคราวหน้ามาตกปลาก็ไม่ได้แล้ว
เฮีย
พี่ตังค์เนี่ย
เป็นลำ
ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยตบไอ้สัตว์
เหยียบกล้ามแม่ท้องตบจริง
น่ะ
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับคน
เฮ้ยตบอีก
มา
โอ้
อะไรตบ ตบหรือเตะ
ตบ
เร็วๆไอ้เหี้ยขึ้นเฮ้ยขึ้นเป็นกูขึ้นเป็นกู
แม่งน่าปล่อยลงน้ำเลยสัตว์ เอ
เอาเร็วๆเบียร์ถ่ายดิ
้ยเดี๋ยวก่อนสิ
เอาอะไรพี่เอกต่อฮะ
ตากมึงไง
นี่ เราก็สุดท้ายมา ก็ผ่านกันไง
เฮ้ยแม่งกัดหูควยพันนั้น
เฮ้ยพอแล้วเหี้ยแม่เย็ดเอ้ยแดงแน่เลย
อย่าไปแดกมันนะลูก
กูว่า
โอ้โห ไอเด็กนรกเราแย่ไอ้กัดเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย หลุดไปหลุด
เฮ้ยรู้ทำไมอะถือว่าไม่ได้แล้วหลบดิ gripper อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยสัตว์ยังใหญ่อะ
gripper อยู่ไหน
ยังใหญ่อะ
เฮ้ยถ่ายกูบ้างดิกูอยาก
กูไม่ให้ไอ้เหี้ยเฮ้ยไหนป้า
gripper อยู่ไหน
โอ้ยสัตว์ยังใหญ่อะ
ตัว gripper อยู่ไหน
อย่าไปจับจับให้ไงให้มันหลุดไป
ทางเดี๋ยวไม่ใช่ gripper อยู่ไหน
นี่แถวนี้แหละ กัดมือไหม กัดมือลูก เฮ้ยดูโอ้โห ไอ้นี่ gripper นี่
gripper นี้ไม่ได้มันไม่เข้าป่าเห็นเหยื่อวะเนี่ย
ขึ้นมา
หนีลบ
เอาดิมาดิ
โอ้เดี๋ยวกัดขากู
ไอ้หนู
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยดูแม่ง
ไอ้หนู
ชอบใจไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ดูไอ้สัตว์
แล้วต้องดูด้วยนะ
แดกแน่ๆเลยตรงเนี้ย
ต้องดูด้วยว่าใครตก
ให้โม้ให้โม้ไอ้เหี้ยให้โม้ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยเลิก
ก็ดี
spinnerbait ฟินครับ รุ่นเกียรติคนตก ไอ้สัตว์
โดนอีกแล้ว
โอ้โดนอีกแล้ว
ตะกี้ถ่ายกูวัดป่ะล่ะ
ไม่ได้กูถ่ายปางเดี๋ยว
ถ่ายปะ
ถ่ายมึงเหี้ย
วัดก็ถ่ายนะอยู่ กูรู้แล้วต้องแดกแน่ๆเฮียไม้นะ
ต้องแดกไอ้เหี้ยเพราะทีกูเขาปล่อยให้ตีไกลพอเขาใกล้เขาค่อยเดินไกล ไอ้สัตว์
ตอนนี้เต็มใต้คางมาเลยท่านผู้ชม
โอ้
หมดนะครับ
หมดแล้ว
เอกประสบการณ์ต่างกัน
โอ้ยโกงไอ้เหี้ย
โคกของไงวะ เป็นไรเอก
ฮะ
เป็นไร
เหนื่อยใจ
ตีเอาตีเอาที่ผาย
พออี
มาทีเดียวแดก
ไปไอ้เหี้ย นะ กูเหี้ยกัดมือ
ว่ายว่า
ว่าอยู่
ไม่ได้จมน้ำตายเลย
ฉลอง
โอเค เอกเอา gripper สวิงปิ้วไปแล้ว ตัวนี้ก็ใส่5-6 โลนะผู้ชม
ไหนดูซ้ำแม่งเลย
ไอ้สัตว์มันโกงกู
โกอะไรกูคนละทีไง
ไอ้เหี้ย แหมกูเพิ่งหย่อน กูเลยละกัน
ไหนนะ
มันดิ
เฮ้ยขี้งานโดนเบส ขี้ฝั่งนี้เนี่ยปากมันกัดหญ้าอยู่มันก็แทงเข้าไปดิ
เนี่ยปากฝั่งนี้ปากที่เบ็ดอะ
กูจะขี้ฝั่งนั้นเขาไม่ขี้อีก
ปล่อยไม้นะปล่อย
น่าหลุด
หลุดไปเลยทั้งมัน
ทั้งมันถือว่าได้งาน
ยังไงก็ต้องปล่อย
เหี้ย
สวิงไม่มี